สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวม2ตัวล่างนะครับผม เป็นสูตรใหม่นะครับสถิติ25งวดติดนะครับเป็นสูตรแต้มรวม2ตัวล่างที่มีตัวเลข5ตัวนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับ ก็ดูคำเตือนกันสักนิดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรเด่นล่างก็ลงไปให้หลายสูตรแล้วนะครับก็มีสมาชิกนะครับขอสูตรแต้มรวม2ตัวล่างนะครับผมก็เลยเลือกสูตรที่มี5ตัวมาให้นะครับ สูตรนี้สถิติถือว่าดีมากนะครับ25งวดติดนี้ถือว่าเยอะนะครับ งวดแรกนะครับนี่ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก02นะครับ ตัวเลขจะมี58023นะครับ02ก็คือแต้ม2นะครับก็จะเข้าที่เลข2งวดถัดมานะครับ92เข้าที่แต้ม1 61เข้าที่แต้ม7นะครับ53เข้าที่แต้ม8นะครับ แล้วก็14นะครับเข้าที่แต้ม5 42เข้าแต้ม6 83เข้าแต้ม1 75เข้าแต้ม2 50เข้าแต้ม5นะครับ แล้วก็15เข้าแต้ม6 70เข้าแต้ม7นะครับ64เข้าแต้ม0 08เข้าแต้ม8นะครับ14เข้าแต้ม5 58เข้าแต้ม3 47เข้าแต้ม1นะครับ92เข้าแต้ม1นะครับ80เข้าแต้ม8 55เข้าแต้ม0 73เข้าแต้ม0นะครับออกเบิ้ล99เข้าแต้ม8 71เข้าแต้ม8นะครับ65เข้าแต้ม1 99นะครับแต้ม8แล้วก็งวดล่าสุดนะครับ09เข้าแต้ม9นะครับสูตรคำนวณได้47912 09ก็คือ0บวก9ได้9แต้ม9นะครับ แต้มรวมก็คือหลัก10ล่างบวกหลักหน่วยล่างนะครับก็คือจะได้แต้มรวม สถิตินะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24แล้วก็25คืองวดล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะมาคำนวณงวดใหม่นะครับในงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ ว่าแต้มรวม2ตัวล่าง5ตัวนะครับ จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับมาดูวิธีการคำนวณ สูตรนี้นะครับ วิธีการคำนวณนะครับจะใช้หลักแสนนะครับเลข1มาบวกหลัก10บนเลข7บวกหน่วยบนเลข2แล้วบวกหน่วยหน้าครั้งที่1เลข1บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข0บวกหลัก10ท้ายครั้งที่1เลข7บวก10ท้ายครั้งที่2เลข8ตัวสุดท้ายบวกเลข1บวกเลข1คงที่1บวก7ได้8 8บวก2ได้10 10บวก1ได้11 11บวก7ได้18 18บวก8ได้26 26บวก1ได้27ได้เลข7ตัวแรกสูตรนี่ต้องบวก3บวก2บวก2แล้วบวก1 7บวก3ได้10 0บวก2ได้2 2บวก2ได้4 4บวก1ได้5 7 0 2 4 5นะครับ คือตัวเลขงวดใหม่ 7 0 2 4 5 คือตัวเลขแต้มรวม2ตัวล่างในงวดวันที่16มิถุนายนนะครับ ท่านใดนะครับมีสูตรเด่นล่างแม่นๆหลัก10ล่างหรือหลักหน่วยล่างหรือสูตรวิ่งล่างตัวเดียว หรือจะกี่ตัวก็ได้นะครับเอามาเทียบกับสูตรนี้นะครับ อย่างผมยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างสูตร หน่วยล่าง นะครับหน่วยล่างตัวเดียว มันได้เลข3อันนี้ผมขอย้อนหลังเปิด นี่นะครับ โค้งสุดท้ายหน่วยล่างตัวเดียวนะครับ งวดก่อนนะมาชนที่เลข9นะครับงวดก่อนชนที่เลข9เราก็มาดูนะครับ9นะครับ9แต้ม9หน่วยล่างได้9เนาะ9ก็ได้9นี่นะครับก็จะได้สูตร9นะครับ แต่ต้องไปเรียง5ตัวนะครับ อย่างงวดนี้นะครับ หน่วยล่างเราได้เลข3เห็นไหมครับ หน่วยล่างเราได้เลข3นะครับตัวเดียว หรือถ้าใครมีสูตรอื่น จะเทียบดูก็ได้นะอันนี้หน่วยล่าง หน่วยล่างนะครับเราได้เลข3นะครับ ก็3อะไรได้7ก็คือ3 4ก็จะเป็น4 3นะครับ เพราะ3มันอยู่หลักหน่วยนะครับต้องเอา3ไว้ทางหลังนะครับ3อะไรได้0ก็7 3 7 3ก็จะได้แต้ม0นะครับ3อะไรได้2 ก็ 93 นะครับ9บวก3จะได้12นะครับ3อะไรได้4 1 3 1บวก3ได้4นะครับ3อะไรได้5 2 3นะครับ ถ้าเอาหลักหน่วยล่างตัวนี้ ที่เป็นตัวเดียว เอามาเทียบกับแต้มรวมนะครับเอามาเทียบแต้มรวม ก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับ10ล่างผมก็บอกแล้วนะครับนี่10ล่างเป็นเลขคี่นะครับ10ล่างเป็นเลขคี่ในนี้ก็จะมีเลขคี่อยู่1นะครับ2 3มีอยู่3ชุด มันก็จะตรงกับตัวที่มาครบ2ตัวล่างนะครับ นี่มี7มี9มี1นะครับ ได้นะครับ ถ้าตัวมันเบิ้ลมันเองก็3 3ได้6 6แต้ม6ในนี้ไม่มีใช่ไหมครับแต้ม6ในนี้ไม่มีถ้ามันจะมาเบิ้ล3 3ตัวมันเองสมมุติว่าถ้า3กับ3ก็จะได้6ในนี้จะไม่มีแต้ม6แต่ แต้ม0 7 3ในนี้มีเห็นไหมครับ9 3แต้ม2มี1 3แต้ม4มีนะครับ ดังนั้นชุดที่น่าลุ้นที่สุดนะครับก็จะมี13นะครับ มี73มี93ที่อยู่ในนี้ครบหมดเลยนะครับ ขีดเส้นใต้ไว้2ตัว ที่มีติด แต้มรวมแล้วก็มาครบ2ตัวล่างอยู่ในนี้ครบหมดเลยนะครับ ใครชอบชุดไหนก็ลองไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดเอาไว้นะครับ ถ้าผ่านอาทิตย์นี้ไปนะครับผมคาดว่ามันอาจจะหายากนะครับเพราะใครๆก็อยากจะถูกนะครับ ใครๆก็อยากจะถูกไม่ใช่มีแต่เราคนเดียวที่ซื้อนะครับ คนที่เขาเข้ามาดู <laughs> เขาก็จะซื้อเหมือนกันนะครับ มีแค่3ชุดเท่านั้นนะครับก็ไม่ได้เยอะนะครับผม หรือใครชอบชุดไหนเป็นพิเศษก็จัดไปนะครับที่เหลือ ก็ไปรอลุ้นในวันที่16เราถึงจะรู้ว่าสูตรมันจะเข้า หรือมันจะไม่เข้านะครับตรงนี้ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สูตรอื่นๆเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้นะครับก็มีทั้งสูตรระยะยาวมีทั้งสูตรระยะสั้นนะครับส่วนสูตรดับท่านผู้ชมก็ย้อนไปดูคลิปเก่าที่ผมลงให้ได้นะครับมีทั้งสูตรดับร้อยดับ10ดับหน่วยดับ10ล่างดับหน่วยล่าง ยังเดินดีหลายสูตรนะครับผมบอกได้เลยยังเดินดีหลายสูตรเพียงแต่งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้นำมาคำนวณให้ดูแค่นั้นเองนะครับผมย้อนหลังไปคำนวณดูมันยังเข้าดีอีกหลายสูตรนะครับ แต่ผมจะลงสูตรเด่นให้ดูก่อนนะครับ ส่วนสูตรที่เหลือเดี๋ยวจะทยอยลงให้ในวันพรุ่งนี้อีกทีนะครับ อันนี้ก็จะทิ้งท้ายคืนนี้ด้วยสูตรนี้นะครับ ถ้าชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สูตรที่มี 5 ตัว ส่วนสูตรที่มี 2 ตัว 3 ตัวหรือ 1 ตัวที่มีน้อยน้อยตัว เดี๋ยวจะทยอยลงให้อีกทีนะครับ อันนี้ผมเอาสูตรที่มี 5 ตัวระยะยาวมาให้ดูก่อน ส่วนใหญ่ตัวเลขเยอะจะเข้าดีกว่าตัวเลขน้อยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ คลิป 2 ตัวล่างเป็นแต้มรวมก็ฝากไว้แค่นี้ เจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ